สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นคลิปที่2นะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นของ Kranze นะครับตัวนี้นะครับล้อตัวนี้ นะครับเป็นล้อแนวสไตล์ VIP นะครับ5รู114.3นะครับล้อตัวนี้เรียกได้ว่าคุณเอาไปใส่รถ5รูมาตรฐานทั่วไปได้ทุกคัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อขอบ 17 นะครับกว้าง 7 นิ้วครึ่งนะครับเป็นล้องานตาม นะครับเป็นล้อมีงานนะถือว่าใช้ได้นะครับงานตามนะครับออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่ 42 นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 42 นะน้ำหนักไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้างานมียี่ห้อแล้วพวกนี้น้ำหนักมันจะมี นะครับบางอย่างนะครับการที่ล้อมันมีน้ำหนักไม่ใช่หมายความว่ามันไม่ดีนะครับคุณต้องดูว่ามันผลิตมาแบบไหน นะครับถ้ามันผลิตแบบขึ้นรูปปกติมันต้องมีน้ำหนักนะถ้าไม่มีน้ำหนักอันนั้นคือมันบาง นะครับแต่ถ้ามันผลิตขึ้นรูปแบบการฟอสล้อแม็กหรือฟอร์อันนั้นมันถึงจะเบาได้ นะครับเพราะมันมีที่มาของมันคือการที่มันเบานะครับเบาขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเพราะมันไล่อากาศออกจากเนื้อมวลของมันนะครับทำให้น้ำหนักมันลดลง นะครับอันนี้ต้องดูนะครับล้ออันนี้เมื่อกี้ผมยกดูมีน้ำหนักถือว่าแข็งแรงใช้ได้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้ นะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน ครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรที่ถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ